เหลืออีก10 วินาที
<coughs> แม่งมาถึง โดนก็โดนแย่งป่าเลย เลือกตำแหน่งไม่ทัน โคตรเซ็ง
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
เออ ไม่รู้จะมาแย่งที่กูทำไมกัน ไอ้พวกคอกอ่ะ มันแย่ง
ปราบศัตรูให้สิ้น
เจอคอกแย่งป่า
Welcome us. Welcome eternity.
มา
เนมอโดเนท10 บาท ให้มหาเทพ มึงว่าไอ404ไปไหนวะ
เออ ไอ้404มันหายไปไหน
Waiting
วะใช่ใช่
is our strong suit.
เมื่อวานก็ไม่มา แม่งไปเลย กูว่าแล้วแม่งต้องหาย แม่งมาโดเนททีละ50 50อ่ะ แล้วก็ไปเลย
Void Storm!
ขุนช้างเล่นอะไรเล่นช้างไงมึงดูไม่รู้หรอว่ากูเล่นตัวอะไร ผมอยู่กับฮายาอย่างเดียวนะ ไม่งั้นมันโดนโจกคน
The Great One dreams of oblivion.
เฮ้ยมันลืมเปิดอันนี้ดีกว่ามันไม่มีเสียง
Chaos reigns!
เฮ้ยแม่งเงียบเกิน เอาไปหนึ่งน้ำไม่โดน เอ้ยโอ้โหแม่งปาด ผมโดนว่ะ
Fear is the one true sense.
ผมว่าอัพหนึ่งนำแม่งดีกว่าวะ ผมอัพหนึ่งนำดีกว่าวะ ผมลองเล่นอัพสองนำแล้วมันดูแบบ
โจมตี
มันไม่ค่อยแรง
Void Storm!
เฮ้ย เฮ้ยแอคเหรอ
First blood!
โอ้โหฮิวแล้วไอ้เหี้ยแม่งตาย
An ally has been defeated.
Is mercy, my friend.
กูฮิวให้แล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยไอสัตว์ <laughs> แบบโอ้โหมังกรมึงสตันกูถูกเวลาจังเลยวะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เกือบตาย ใครแม่งดักกูอีกแล้วนี่ไม่ได้
Chaos reigns.
กูกด ไม่หรอกไม่ได้ดักหรอกมันบังเอิญเจอ
Welcome us. Welcome
An enemy has been
มันไม่ได้ดักหรอก
eternity.
defeated.
เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ระบบ
An ally has been defeated.
กันกดดักแล้ว โอ้ตายแล้ว
ข้าได้
Enemy double kill.
โหมึงก็ไม่หลบหน่อยไอ้สัตว์ มึงไม่เดินหลบหน่อยวะไอ้เวรกูสาบาล้างให้
The Great One dreams of oblivion.
ออกเลยดีวะออกอันนี้ดีกว่าวะ ออกเกาะแม่งเลย เฮ้ยเกือบได้ เอาไปหนึ่งน้ำ
Void Storm!
เอาตายเลยเอาตายเฉย
Shut down.
Chaos reigns!
เอาไปหนึ่งน้ำ ใครดักใคร stream snipe เดี๋ยวกูไปแจ้งความแค่นั้นแหละ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดักมาดิ กูจะไปแจ้งความ
โจมตี Dark Slayer
Fear is the one true sense.
เอาไปหนึ่งน้ำ
An enemy has been defeated. Double kill.
Nice assist.
มันว่าอะไรวะ
Void Storm!
ได้กูจัด ให้
Slayer has been defeated.
กูกลัวมึงโดนกดไงเก่งเก่งไล่กูได้ไอ้สัตว์
Welcome us. Welcome
ได้เลย
eternity.
แอคไงทำเป็นไล่โลมแอคไอ้สัตว์เดี๋ยวถ้าตายนะกูด่าเลย
Waiting is our strong suit.
ออกมา
It's over.
<coughs> เสียงเกมดังเสียงพูดเบาเหรอ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Nice assisting.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มีทั้งเกาะมีทั้งฮิวอะเพื่อน
แคทคอกโดเนท10 บาท
ฮิล
ให้มหาเทพเมื่อวานผมเจอแคทแคทที่โรงบาลบ้าด้วยใส่ชุดขาวทุกคนคิดว่าแคทแคทเป็นหมอหรือเป็นคนไข้อะ
พร้อมแล้ว
เอาไปหนึ่งน้ำไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยเยอะไป เยอะเกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหี้ยจะตาย เออกลับแล้วจะว่าไปฮีโร่เรานี่ก็แอบคอกอยู่เหมือนกันนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เหมือนจะคอกอยู่นะ แบทแมนป่า
Void
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอามาเพื่ออะไรแบทแมนป่า
Fear is the one true sense.
กูกดช้างโลมมันนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะ มันไม่ได้เล่นกับป่าแบทแมนมันตัวเล่นคนเดียวอ่ะ คือคอกนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Great One dreams of oblivion.
บ่นอะไรมึงโจ๊กเกอร์ กูไม่บอกกูบอกมึงก็มาส่องกูเลย ไอ้ควายทำเป็นไล่กูไล่แล้วมึงก็แม่งก็ตาย เอาไปหนึ่งน้ำ เอาไปหนึ่งน้ำ
Void Storm!
เหี้ยมันเดินไวจังวะ
An enemy has been defeated.
ไอเมดนี่มึงแม่งเล่นแบบดู
An ally has been defeated.
แบบแหลมๆนะ เปลืองล้างกับแม่งแบบบ่อยมากอะ ไอเมดตัวเนี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แม่งเดินเนี่ยตายละ
An ally has been defeated.
แม่งเล่นแบบหลุดตำแหน่งโคตรบ่อยอะ ว่ามันนะ
An enemy has been
404 Error donate
ป้อมเลน
defeated.
ตีกูป้อม
กลางของเรา
120
ตีกู
ถูก
บาท
ป้อมตี
โจมตี
ให้มหาเทพ
กูเออ
เล่นช้างแล้วอย่าตกมันนะไม่ใช่เอาหัวเถิกเถิกไปไล่ขวิดชาวบ้านละ
กูจะเอ้ามึงมาเอ้ยมาแล้วเหรอไอ้404หายไปไหนมาวะ หาย404มึงหายไปไหนมา404น้องรักไอ้สัตว์ มาแล้วว่ะ
An ally has been defeated.
นี่ไงควายไล่กู โอ้ยกูเล่นยาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
กดฮิวให้เลยมึงจะได้กล้าเล่นนะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เออเอาดิเอา ดิ เอาดิเอาดิ
Double kill.
เอาดิเจอช้างกู กูอยู่ในไฟอ่ะปลอดภัยทุกคน ถ้ากูอยู่ในไฟพวกมึงก็ปลอดภัย
รวมตัว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แคทคอบ donate 10 บาท ให้มหาเทพ
อยู่ไม่เข้าเลย
แคทแคทเองหูตึงหรือสึงติงครับ เสียงเกมดังชิบหายไอซีตานไออุรังอุตัง
เสียงเกมดังเหรอ เดี๋ยวกูเบาให้
Slayer has been defeated.
กูเบาแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เบายัง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย
Your team has destroyed a tower.
สวยสวย กลับมา ตัวมันเก่งนะไม่ถางนะทำไมคนไม่ค่อยเล่นกันวะ
Holy Dragon has been defeated.
ผมว่า ตัวแม่งเก่งนะ ใช่ไหม เก่งนะเว้ยช้างอะ
Madness is mercy, my friend.
ทำไมกูไม่เห็นมีใครเล่นเลยวะกดมาเฉยๆแบบไม่ต้องแก้อะไรมันก็เก่งนะ คอกอะคอกยังไง ช้างนี่นะคอกมึงบ้าปะ
Ultimate!
The Great One dreams of oblivion.
ช้าง มันคอกตรงไหน กูเห็นในโปรลีกก็เล่นบ่อยนะ
An ally has been defeated.
ช้างอะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
นี่เจอควิด
An enemy has been defeated.
เจอควิด เป็นไงเนี่ยมึงดูดิช็อตอย่างเงี้ยไอ้แค่กดล้างส่วนได้หมดเลยมึงเห็นปะ ไฟเนี่ย กดล้างจบเลยอีกทีมทำอะไรไม่ได้เลย
Welcome us.
มึงดูดิ ไม่เก่งเหรอ
Welcome eternity.
Your team has destroyed a tower.
เห็นไหม
Oblivion! Fear is the one true
Ultimate!
เนี่ยดูดิ
sense.
รอใส่เกาะให้เพื่อนรอล้างให้เพื่อนรอฮิวให้เพื่อนนี่โคตรเก่ง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เจอตัว damage ทั้งทีมช้างมีประโยชน์อะไรมึงก็อย่าไปเล่นดิ มึงก็ดูเกมดิ
Waiting is our strong suit.
เจอตัว damage ทั้งทีมก็แปลว่ามันน่าจะบาง
An enemy has been defeated.
ถ้าเจออย่างนั้นน่ะส่วนมากกูเล่นมีหน้าดีกว่า เอามาส่วนมากถ้าโดนเกี่ยวก็ตายอ่ะว่ามันจะเป็นตัวบางๆกูก็จะไปเล่นมีหน้า
Oblivion!
ก็อย่างโง่ดิครับ draft ดีๆอ่ะมันก็เก่งหมดอ่ะ draft ให้มันเข้ากับเกม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มึงก็พูดแปลกๆ
Void Storm! The Great One dreams of oblivion.
Dark Slayer ยังไม่
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
Chaos reigns!
กำลังไป โจมตี Dark Slayer
Welcome us.
skill ultimate พร้อมแล้ว
Welcome eternity.
ไม่ต้องหนีช็อคก็ได้นะยืนรับเลย
Slayer has been defeated.
Fear is the one true sense.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Void Storm!
นี่มันเหมือนมัน combo กับไฮยาเตะได้แบบนิดๆด้วยนะ คือมันทำให้ไฮยาเตะล่อนดาวกระจายง่ายอ่ะเนี่ยมันเรา slow อ่ะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอ้าตายหมดเลยอะไรวะ ไอ้เหี้ยตายเนี่ย โดน flicker ปาดกูว่าละ อะไรวะตายหมดเลย
Your tower has been destroyed.
อันนี้ทำอะไรไม่ได้อะทีมมันไปโดนอ่ะ กูเป็น roam อ่ะ เนี่ย กูทำอะไรไม่ได้นะอย่างเงี้ยกูเลยไม่อยากเล่นไง roam มึงดูดิ ไอ้เหี้ยมันไปตายอะไรกันนะทีมอ่ะ ไอ้เหี้ยแพ้เลยปะวะ ยังหรอกมั้งทีมมัน slow อยู่
Has been destroyed.
กูว่าแม่งมาส่อง stream กูแล้ววะ
404 Error donate 50 บาท ให้มหาเทพช่วงนี้งาน
An ally has been defeated.
เยอะวะลานเครื่องหมายหัวเอเลี่ยน
เครื่องหมายหัวเอเลี่ยนพ่อมึงขอบคุณมากครับ
Waiting is our strong suit.
งานเยอะเหรอ งานเยอะมึงก็มาดูได้มึงก็ทำงานไปแล้วก็ดูกูไปดิ งานเยอะก็แบบ ทำงานไปมือหนึ่งถือโทรศัพท์ดู stream อีกมือหนึ่ง กด donate ก็โถชิวๆเลยไม่เห็นจะเป็นเลย
Welcome us.
ระดับสุลต่าน 404มันต้องงานนั่งโต๊ะอยู่แล้วปะ
Welcome eternity.
นั่งโต๊ะคอยสั่งลูกน้องอ่ะใช่ปะ นั่นแหละ มันไม่เป็นปัญหาหรอก เฮ้ยแล้วไก่เหี้ยออกเกาะไฟวะเนี่ยทำไมมันออกเกาะไฟวะ ออกมาทำเหี้ยเกาะไฟกูไม่เอา เหี้ยปัญญาอ่อนออกเกาะไฟเนี่ยกูไม่ทำนะ เซ็ตเหี้ยอะไรวะออกเกาะไฟ ออกไอ้นี่ดีกว่า
แคทคอก donate 10 บาท ให้มหาเทพ ไอแคทแคทเองปิดหน้าต่างได้ไหมแสงมันกระทบหน้าผากเองเข้าตากูไอหาแสบรูอุจระกู
ทีมกูเริ่มโยนแล้วเนี่ย
นี้
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้ไม่ตายวะ เฮียไอ้เฮียกูไม่มี skill แล้วโอ้โหกูตายด้วย
Kill.
เนี่ยทีมมันเล่นไม่ดีอ่ะไฟไม่ดีเลยทีมอ่ะ ไฟมั่วจัดเลย
Waiting is our strong suit.
อย่างมั่วเลยเฮีย แล้วกูทำไงเนี่ย ปล่อยแตกเลยดีกว่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ทีนี้ก็ปาดโคตรแรง โอ้เซ็งว่ะ
Madness is mercy, my friend.
แต่ไม่อันนี้มัน เกมปกตินะไม่ได้โดนดักโดนอะไรแพ้กูก็แบบ กูก็รับได้ มันก็เจอพวกคอกๆโง่ๆปกติอยู่แล้วเกม เนี่ยอย่างเงี้ยแบทแมนคอกๆเงี้ย
An ally has been defeated.
ปกติอย่างเงี้ย
Infinite Slayer has appeared.
อันนี้คือปกติ
Prepare for the final battle.
Oblivion!
เออ
An enemy has been defeated.
ตายว่ะ
Enemy bloodbath.
กูทำเต็มที่แล้วไอ้เหี้ยได้แค่นั้นแหละ กูไม่อยากโลมเลยเนี่ยมึงดูดิ กูทำเต็มที่แล้วเว้ย กูจ่ายทุกอย่างแล้วอะ มึงให้กูทำอะไรกะมันได้แค่นั้นแหละ กูเบื่อว่ะ มึงก็ปลอบกูหน่อยดิเหี้ยทีมมันโง่นี่โง่จริงเลยนะ มึงก็จะด่าอย่างเดียว ปลอบใจกูหน่อยดิวะ
แคทคอกโดเนท10 บาท ให้มหาเทพ พี่ชายวันนี้ใส่ชุดเท่จังครับ เสื้อผ้าเมืองนอกแต่เล่นเกมอย่างคอกอันนี้ก็ไม่เอาไอซีตาล
เล่นเกมอย่างคอกอะไรของมึงมึงดูทีมกูดิ ทีมกูอะคอก ทีมกูเนี่ยคอก
Fear is the one true sense.
ว่ากูออกนี่คุ้มกว่าวะ กูออกนี่ โอ้ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะน่ะ
Dark Slayer ถอยกำลังดันป้อมอยู่
โดน ผีคิกซี่ปล่อยผีเสื้อจะตายแล้ว
Madness is mercy, my friend.
กูฮา กูเห็นอยู่คนละทีมนี่โหดจังเลยคิกซี่เนี่ยอยู่ทีมเดียวกันนี่อย่างคอกอะตาย
An ally has been defeated.
สวย แบทแมนป่าเหี้ย
Eternity.
กันไงวะเนี่ยกันไม่ได้นะ จะไปรู้ไหม
An ally has been defeated.
ถอยไม่ได้นะเหี้ยบ้านแตก
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้โหโอ้โหคาบอเลยยัดแม่โคตรตึง
Enemy ultimate. Shut down.
มึงดูป่าดิเหี้ยไปตายอยู่งั้นอะทีมเล่นไงอะ โอ้เซ็งว่ะเหี้ย ทีมอย่างคอกเลยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นได้แค่นี้แย่งป่า report แม่งเลยโง่ใช่ กูได้ดาวชดเชยด้วยมั้งเนี่ย ไม่ได้วะแต่ได้ M นะ แต่ไม่ได้ดาวชดเชย
We
ป่า 4.8 แบทแมนเม็ดฟ้าไอ้เหี้ยขยะ report แม่งเลยเม็ดโง่ๆเนี่ยไปดิ report แม่งเม็ดเหรอ เม็ดแต่สัตว์มึงอะไปอมเม็ดขนุนไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ยอย่างลาบเลย ไม่กูต้องมาเจอพวกเม็ดโง่ๆอย่างนี้ด้วยวะ กูแบบไม่เข้าใจวะน้อง ทำไมกูต้องมาเจอพวกเม็ดโง่ๆด้วยวะ เสียงเกมมันดังไปนี่หว่า แป๊บนึงเลยกูเบาก่อน แป๊บนึงผมจะใช้ระบบแบบการกดดักนะครับ ก่อนเริ่มเกมผมจะปิดจอนะครับแล้วก็จะเปิดแชทขึ้นมาคุยกันนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับว่าผมจะกดตอนไหนก็ให้แม่งเดากันไป นะครับ มึงก็เดาไปว่ากูจะกดตอนไหน
Anonymous Donate 10 บาท
เฮ้ยเดี๋ยวมันบังโดเนทว่ะ
ให้มหาเทพ กดเข้ามาดูกี่ครั้งก็ไม่เคยเห็นชนะเลย สมเพช FC ครับใบซีดานคอกกาละครั้งหนึ่งกับหัวเรืองแสง
กูชนะออกจะบ่อยเหอะ กูชนะบ่อยจะตายไอเวน กูชนะบ่อยกูชนะบ่อยอันนี้มันเพิ่งจะแพ้เกมแรกเองทีมมันคอกอะเฮียเล่นไงก็ไม่ไหวหรอก มึงจะให้กูทำไงอะทีมเล่นอย่างนั้นนะ มาคุยกันแชทกูไปไหนวะ นั่งอ่านแชทไปก่อนแล้วกันแต่เดี๋ยวกูอ่านแชทหาว่ากูไม่อ่านแชทเนี่ยกูเปิดให้ดูเลย เนี่ยกูเปิดอย่างนี้เลยเดี๋ยวหาว่ากูไม่อ่านไง เนี่ยกูทำไมจะไม่อ่านกูนั่งอ่านเลยเนี่ย แต่กูอ่านไม่ทันนะมึงพิมพ์กันไวขนาดเนี้ยช้าๆดิอยากให้กูอ่านอ่ะ อยากให้กูอ่านมึงก็พิมพ์ช้าๆอยากให้กูอ่านพิมพ์ช้าๆ พิมพ์ช้าๆพิมพ์ช้าๆถ้าจะให้กูอ่าน เฮ้ยรูปโปอะไรวะกูเห็นแบบๆมีหน้ากูด้วย มีรูปหน้ากูด้วยเมื่อกี้กูเห็นแบบๆ มาเกมเริ่มละ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มาดูหน้าดาฟกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มาเกมเนี่ยผมได้ป่าละ เดี๋ยวผมแบกพวกคอกเอง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตัวแม่งอย่างเลดเลยวะ มันเอาหยาดมาวะหยาดมันแพ้อะไรวะทุกคน เฮ้ย stream ผมจะบินใครกด report เนี่ยเฮ้ยอย่ากด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
report ดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันขึ้นอันนี้
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ไอ้เหี้ย stream มันขึ้นแจ้งเตือนมาแล้วมันอันที่มันแจ้งเตือนแบบนี้วะ ผมยังไม่ได้พูดคำหยาบเลยเนี่ยไลฟ์เนี่ย มันขึ้นแจ้งเตือนมาวะ อะไรวะ งงวะโอ้โหอย่างคอกเลยทีมเอากาลีมาฮัลโหล เอาได้เจอลิงกู
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นี่ไง เจอคอกละ ทำไมคนมันชอบเล่นตัวคอกกันวะอุตส่าห์ทำคลิปด่าละแม่งก็ยังหน้าด้านเล่นตัวคอกกันอีกอะ
เหลืออีก 10 วินาที
โอ้เซ็งว่ะ ไอ้ควายเอ้ย ตัวโอ้โหแล้วตัวแม่งอย่างโหดเลยนะ ฮีโร่เขาอย่างโหด ทีมเขาอย่างโหดทีมเราอย่างคอก กูว่าแล้วทำไมแม่งเลือกตัวกันทุกคอกมึงดูเจอแรงคอนน่ะ กูว่าแล้วทำไมคอกจังคอนทั้งทีม ไม่คอกได้ไงวะคอนทั้งทีม ว่าละ กูคิดไว้ละ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า ราศัตรูให้สิ้น
ด่าแม่งเลยเลือกตัวนี้ ทำไมกูพิมพ์ไม่ขึ้นวะเนี่ยเอาขึ้นนี่หว่า
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
แคทคอกโดเนท10 บาท ให้มหาเทพ ทำทรงเล่นชำนาญแต่เล่นแบบซีตานอันนี้ก็ไม่เอาเครื่องหมายซีตานกระบาลเคืองแสงคอกซีตาน
สัญญาณเน็ต มีปัญหา
ลิงคอกไม่ใช่เหรอคอกยังไงครับไม่ได้คอกครับไปดูคลิปให้จบก่อน ผมอธิบายไว้แล้วนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าโง่นะครับไปดูคลิปก่อน
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
อย่างน้อยยังดีไว้ไอ้คอกมันทิ้งคีปให้เราดีละ มึงไม่ต้องเอาหรอกตัวคอกแบบมึงอะ
กำลังไป
เอาเงินไปก็ไม่มีประโยชน์ เนี่ยต้องกูต้องกู ต้องกู
First blood.
สวย
ต้องให้ถึงมือกูตลอด ไอ้พวกข้อ ไม่ได้กูก็ทำอะไรกันไม่ได้ โอ้ชิบหายละ มากันทะลึกเลย
An ally has been defeated.
ไม่บวกนะเนี่ยตายนะถ้าบวกตายแน่ ไม่ได้อ้อยวะ
Enemy double kill.
ออกเลยนะออกนะ
Have
เดี๋ยวรอดิเพื่อนเดิน
An enemy has been
มาวะ
โหดเกิน
เพื่อนเดินมา
defeated.
เข้าลึกเกินอ่ะเมื่อกี้จริงๆต้องออกอ่ะ มันเข้าลึกไปเว้ยทีมอ่ะ
Dragon has been
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถือว่าวอร์มนะช็อตเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวดีๆละ ไม่ได้นะ
An enemy has been defeated.
โจมตี ศัตรูหายไปแล้ว
โว้ย
You have been defeated.
ตีไม่ขี่เลยอะไรวะแม่ง
Enemy double kill.
เปิดโปรป่ะเปิดโปรแบบ เปิดโปรลดโอกาสคริของฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Dark Slayer ให้ที
แอนโนนิ มัสโดเนท 10 บาท ให้มหาเทพ สู้ๆครับ มองกล้องแล้วเอาบุกชิ้นแลบไปหน่อยครับ
มันบ่นอะไรวะ
An ally has been defeated.
บอกแล้วเมดมันตัวคอกมันช่วยอะไรไม่ได้เมดอะ
Enemy double kill.
ตัวมันคอกจัดเลย เนี่ยมันทำอะไรได้อะเมดกาลีต้นเกมอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยอะไรวะนะ
ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปจนวันตาย
มียีน่านี่ดูแบบ พอเป็นอยู่นะที่เหลือนี่คอกหมด ที่เหลือคอกหมดนะกูบอกเลย
Enemy ultimate.
ไปครับคอกระเบิดครับเลนล่างอ่ะกูบอกเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เลนล่างคอกระเบิดเนี่ยกูบอกแล้วยีน่าเล่นเป็นเห็นไหมล่ะ
Double kill. An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่ตายเหรอเนี่ยเฮ้ยถามจริง
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ต้องเอาตายนะไม่งั้นยีน่าตายฟรี
ข้าจะจบชีวิตเจ้าซะ ทำได้แค่นี้เหรอ
โอ้ยมาไวจังวะเนี่ย มาโคตรไว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คำสั่งอยู่เหนือความวุ่นวาย
โอ้ยเหี้ยตายห่วยเอ้ย